สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูกิฟต์ภาษาญี่ปุ่นและภาษาไทย เขียนตัวตัวย่อ เจ พี แอนด์ ที เอช นะคะ ช่องเพื่อการส่งเสริมคนที่อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นกำลังเรียนภาษาญี่ปุ่น หรือว่ามีความสนใจนะคะรวมทั้งคนที่อยากจะพัฒนาความสามารถทางด้านภาษาญี่ปุ่นและภาษาไทยของตนเองด้วย อ่า วันนี้ก็มาในฐานะรุ่นพี่เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งเพื่อการตอบปัญหาหลายๆอย่างเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นสำหรับคนที่มีความสนใจนะคะ ว่าโอ้จะเรียนภาษาญี่ปุ่นดีไหมนะ ประมาณนี้ หัวข้อของเราวันนี้ค่ะจะเกี่ยวกับว่าเออโอเค จากครั้งที่แล้วเนาะที่ถามว่าภาษาญี่ปุ่นยากไหมใครที่ยังมีคำถามตรงนั้นอยู่นะ หรือว่าเพิ่งจะมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรก ลองกลับไปดูได้นะคะ อ่าก็อาจจะแอบทิ้งลิงก์อะไรไว้ตรงอ่ะ describe ข้างล่างก่อนละกัน อืมสามารถกลับไปดูกันได้หรือว่าอ่ะเดี๋ยวจะลองทำไอ้เจ้าตัวลิงก์คลิกดูนะคะ อืมน่าจะได้เหมือนกันเนาะค่ะ อันนั้นน่ะเป็นคำถามว่ายากไหมโอเค ยากไม่ยากก็ไปดูคำตอบมาตรงนู้น อืม ทีนี้ถามว่าอ่ะทีนี้เราได้คำตอบแล้วว่ายากไม่ยากก็น่าจะได้การตัดสินใจกันประมาณนึงแล้วคราวนี้ถามว่าภาษาญี่ปุ่นเวลาที่เราเรียนเนี่ย เราต้องรู้อะไรบ้าง เป็นการเตรียมตัวเตรียมใจเนาะใช่ไหมบอกว่าอ๋อจากคลิปที่แล้วจริงๆก็แอบ spoil ได้นะ ว่าบอกว่าอืมภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ไม่บอกว่าง่าย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินกว่าที่จะเรียน อืมเหตุผลต่างๆ ลองไปดู support กันได้นะคะ โอเค ทีนี้ถามว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยต้องรู้อะไรบ้างใช่ไหมอย่างแรกที่เราต้องรู้ก็คือ ภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาของคนเอเชีย อ่า เพราะฉะนั้นมันก็จะมีระดับของภาษา เรื่องที่ว่าอะไรอะเป็นผู้น้อยเป็นผู้ใหญ่เรื่องของมารยาทพาทีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็เหมือนกับภาษาไทยนั่นแหละค่ะ เออ มันจะไม่เหมือนกับภาษาฝรั่งเนาะ แล้วก็ที่ว่าแบบอะไรอะโอ้ถ้าเกิดอย่างนั้นมันแบบถึงขั้นมีพวกคำราชาศัพท์อย่างนั้นเลยไหม จริงๆแล้วคือไม่มีนะคะ เออ ไม่ถึงขั้นคำราชาศัพท์หรอก มันก็จะมีอยู่แค่ว่า เออ เราเป็นผู้น้อยเราต้องถ่อมตัว เออ เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเราต้องยกย่องเขาอะไรประมาณเนี้ย อืม แล้วก็พวกภาษาโดยทั่วไปที่เราได้ยินกันในแอนิเมชันในเพลงในหนังอะไรก็แล้วแต่นะคะ เออ มันก็จะเป็นระดับภาษาที่แบบคนทั่วๆไปใช้ หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นระดับภาษาของคนสนิทประมาณนี้ โอเค ทีนี้เรารู้แล้วว่าตัวระดับของภาษาเนี่ยมันมีมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สองที่เราควรจะรู้ก็คือว่าตัวภาษาญี่ปุ่นที่เราเรียนกันในภาษาญี่ปุ่นในฐานะภาษาต่างประเทศเนี่ยค่ะ ใน step แรกที่เราเรียนนะ เราจะเรียนกันเรื่องภาษาสุภาพก่อน เพราะว่ามันสามารถใช้ได้กว้างกว่า อืม เราเจอกับเราเพิ่งจะเจอคนญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก หรือว่าเจอคนต่างชาติที่ใช้ภาษาญี่ปุ่นด้วยกันเป็นครั้งแรก เออ เราก็ยังไม่สามารถที่จะไปตีซี้อะไรกับเขาได้อะไรเงี้ยเราก็เลยต้องใช้ภาษาสุภาพก่อน หรือแม้กระทั่งกับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า อ่า เพิ่งจะเคยเจอเขาครั้งแรกอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นภาษาสุภาพเนี่ยเลยจะเป็น step แรกที่เราจะได้เรียน ทีเนี้ยก็จะมีคนใจร้อนบอกว่าครูกิฟเมื่อไหร่หนูหรือว่าเมื่อไหร่ผมเนี่ยจะสามารถดูการ์ตูนภาษาญี่ปุ่นได้ เออ แบบว่าเป้าหมายของผมคือการดูการ์ตูนครับ แล้วเมื่อไหร่ผมจะสามารถดูการ์ตูนภาษาญี่ปุ่นได้ โอเค อย่าเพิ่งใจร้อน follow ไปใจเย็นๆ อ่า ถ้าเกิดจะให้ spoil เลยเนี่ย คุณจะต้องมีความรู้อย่างน้อยๆ ประมาณช่วงมินนาโนนิฮงโกะยี่สิบบทแรก เออ เพราะว่าไอ้เจ้าพวกภาษาที่เขาเรียกว่าภาษา plain form หรือว่าภาษาที่ใช้กันโดยทั่วๆไปเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาตอนช่วงประมาณบทที่ยี่สิบกว่าๆเป็นต้นไป อืม แต่ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นนะ ในตัว grammar อื่นๆเนี่ย มันก็ยังมีของมันอยู่ ประมาณนั้น อืม มันยังไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ บอกว่าโอ้ อย่างนั้นผมเรียนยี่สิบบทก็พอ ถ้าเกิดคุณอยากรู้ลึกกว่านั้น คุณต้องไปต่อ อ่า โอเค ก็จะให้เห็นเห็นภาพเนาะว่าโอ้ยี่สิบบทเองไม่ได้เยอะอะไร อืม ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ โอเค อันนั้นคือจุดเริ่มต้น มันจะเป็นจุดแรกที่เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันเริ่มดูภาษาญี่ปุ่นเข้าใจแล้ว หรือเวลาที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่นอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกว่า เอ้ย บางคนเรียนจบมินนะสี่เล่ม ทำไมไปแล้วฟังเขาคุยไม่รู้เรื่อง อะไรอย่างนี้ อืม คือภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ในระดับ range ที่เราจะสามารถคุยกับภาษาญี่ปุ่น เอาเรียกว่ามันต้องแบ่งเป็น step เนาะ อืม ถ้าเกิดว่าคุณตั้ง target ว่าคุณอยากจะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นได้ มันก็จะมี scope ขอบเขตอยู่ประมาณนึงที่เขาเรียกว่าภาษาญี่ปุ่น for survival เออ อันนี้คอร์สของครูกิฟก็มีเหมือนกันนะ อืม แบบผมไม่ได้เน้นอะไรมาก ดิฉันไม่ได้เน้นอะไรมาก อยากจะแบบว่าเป็น backpacker เออ ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยตัวเองได้ ไปในที่แปลกๆได้ที่ที่คนไทยน้อยๆ เออ ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ บางคนอยากเป็นยูทูบเบอร์ อยากไปสายท่องเที่ยว หรือแบบอยากจะไปผจญภัยอะไรของตัวเองแบบนี้แบบอยากจะเลี่ยงคนเยอะๆ อยากจะไปเจอแบบญี่ปุ่นเต็มๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ตัวครูกิฟเองอ่ะก็มีแบบ Japanese for survival นะ อืม คือหมายความว่าในขอบเขตที่จำกัดตรงนี้เราเอาเฉพาะที่จำเป็นจริงๆเลยอะไปเที่ยว เท่านั้น เออ ไม่ได้สนว่าจะไปสอบหรือว่าจะอะไร เอาแค่ communicate เบื้องต้นได้ ประมาณนี้ค่ะ มันก็จะอยู่ประมาณแบบประมาณช่วงช่วง เอ็น สี่ ถ้าเกิดจะเปรียบเทียบกับข้อสอบ เจ แอล พี ที นะสำหรับคนที่ยังไม่ใครที่ยังไม่รู้ว่า เจ แอล พี ที คืออะไร มันคือข้อสอบระดับภาษาญี่ปุ่น ใช้เป็นมาตรฐานสากลของภาษาญี่ปุ่นนะคะ มีทั้งหมด ห้า ระดับด้วยกัน เออง่ายสุดคือ เอ็น ห้า ยากสุดคือ เอ็น หนึ่ง อ่า ประมาณนี้นะคะ ให้เห็นภาพคร่าวๆ ซึ่งตัวที่อ่าระดับที่สามารถ backpack ไปเที่ยวเองได้เนี่ยจะอยู่ประมาณ เอ็น สี่ อันนี้เอาแบบต่ำสุดเลยนะ อืม อาจจะไม่ต้องเป็น เอ็น สี่ เต็มใบก็ได้ เออ เอาเป็นว่าแบบมีความรู้ระดับเนี้ยเราก็สามารถ survive ในประเทศญี่ปุ่นเองได้แล้ว เออ อันนี้แค่แบบระดับท่องเที่ยวนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเน้นแบบว่า เออ อยากจะดูการ์ตูนญี่ปุ่นได้โดยทั่วไป อ่า มันเอาคงคำศัพท์เนี่ย เราไม่สามารถรู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วละค่ะ แต่ว่าเราจะเข้าใจจากบริบท เราจะเข้าใจจากลักษณะ grammar จากภาษาพูด เออ แล้วก็ตัวคำศัพท์เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่รู้ เนื่องจากว่าต่อให้เป็นคนไทยเองอ่ะ ภาษาไทยเรายังรู้ไม่หมดเลยถูกไหมคะ เออ แล้วเราที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ย มันก็คงจะไม่ได้รับรู้ไปซะทุกคำหรอก มันก็ต้องมีคำศัพท์ใหม่สำหรับเราบ้าง เป็นบางครั้งบางคราว หรือไม่ก็อาจจะเป็นส่วนใหญ่เลยด้วยซ้ำสำหรับตอนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นแรกๆ อืม ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะ ก็คือมันจะอยู่ประมาณ เอ็น สาม อืม สำหรับการฟังภาษาญี่ปุ่นในหนังในการ์ตูน ในอะไรโดยทั่วไปเอาแบบว่า enjoyable อะค่ะ ประมาณว่าเปิดดิกไม่ต้องเยอะขนาดนั้น เข้าใจว่าเขาคุยอะไรกันด้วยอารมณ์ไหน ด้วยตัวหลักไวยากรณ์ของเขาเอง อันนี้จะอยู่ประมาณ เอ็น สาม งั้นถามว่า โอ้ยเรียนมาตั้งนานเพิ่งจะได้ เอ็น สี่ แล้วมันต้อง เอ็น สาม เลยเหรอ แบบช่วงระดับ เอ็น สี่ เนี่ย เราจะฟังอนิเมะไม่รู้เรื่องเลยเหรอ จริงๆ คือเริ่มรู้เรื่องแล้วนะ เออ ลูกศิษย์ครูกิฟหลายคนอะ happy มากเลยค่ะ พอเรียนไปแบบมินนะยังไม่ทันจะครบสี่เล่มเลย ก็จะเริ่มมีเสียงบอกบอกมาแล้ว บอกครูกิฟ I'm really happy เออ แบบว่ามีความสุขมากเลยที่สามารถดูการ์ตูนภาษาญี่ปุ่นแล้วเริ่ม get แล้วว่าเขาพูดอะไรนะคะ เออ คือกิฟได้ฟังก็มีความสุขตามไปด้วยว่า เออ ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเธอตั้งใจเรียนใช่ไหม แล้วก็เธอไม่ทิ้งภาษาญี่ปุ่นไปซะก่อน อืม พอเรียนถึงสักพักนึงเนี่ย มันเหมือนแบบตัวผลลัพธ์ ตัวผลผลิตที่เราได้ตั้งใจบ่มมันเอาไว้ เก็บสะสมความรู้เอาไว้ค่ะ มันเริ่มผลิดอกออกผล เราก็จะได้รู้สึกว่า โอ้ ภาษาญี่ปุ่นที่เราได้รับรู้มันอย่างลึกซึ้ง ไม่ต้องอาศัยซับไตเติล เออ ไม่ต้องกังวลว่าซับมันจะผิดหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องกลัวการ เออ ใส่ไข่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะรู้สึกอร่อยขึ้นมา ผลไม้ลูกนี้อร่อยมาก เพราะว่าเราเข้าใจจริงๆว่ารสชาติมันเป็นยังไง อย่างเงี้ยค่ะ เออ แล้วเราจะ happy ขึ้นเยอะเลย เพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ย ใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งเร่งว่า เฮ้ย เมื่อไหร่ฉันจะได้ผลนะ อะไรอย่างนี้ ค่อยๆเก็บสะสมประสบการณ์ไปค่ะ อืม แล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งมัน โอเค แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครตั้งเป้านะ ว่า อ่า ไม่ได้จะแค่ดูหนังฟังเพลงใช่ไหม อยากจะไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ก็แอมมาเลยค่ะ เอ็น สอง เพราะว่านั่นคือ qualify ขั้นต่ำที่คุณจะสามารถเข้าไปเรียนกับ อ่า มหาลัย ก็เรียนกับเด็กญี่ปุ่นในมหาลัยได้ ในชั้นเบื้องต้น อืมว่าง่ายๆคือตัวตัว grammar เนี่ยน่าจะแข็งแรงเพียงพอแล้วแหละแต่ว่ามันจะเป็นอยู่ที่คำศัพท์เนาะว่าเราไปเรียนอยู่ใน field ไหนอ่าอยู่ในสายสาขาไหน แล้วคำศัพท์เฉพาะทางเป็นยังไงเอออันนี้เราต้องไปเก็บกันอีกทีนึง ซึ่งถามว่าถ้าเกิดว่า เอ็น สอง ยังไม่ถึง เอ็น สาม ปลายๆเนี่ยประมาณว่าสอบ เอ็น สอง ยังไม่ผ่านค่ะหนูไม่มั่นใจเลยว่าหนูจะไปเรียนได้ไหมอะไรประมาณนี้ ก็อาจจะต้องพยายามขึ้นอีกนิดนึง ถ้าเกิดว่าสอบ เอ็น สาม ผ่านแล้ว เอ็น สอง ยังไม่ถึง สามารถไปประจนภัยได้ก่อนนะ เออแบบไม่ต้องแบบซีเรียสว่าเอ้ยหนูยังไม่ผ่าน เอ็น สอง หนูไม่มั่นใจ ไปเลยลูก เออ แล้วพอไปถึงตรงนู้นเนี่ยเขาเรียกว่าสิ่งต่างๆอะค่ะ มันจะช่วย blend ให้เราสามารถ active ขึ้น สามารถอ่าเข้าสามารถปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นแบบสไตล์ซึมซับอะค่ะ ได้ไวขึ้น เพราะฉะนั้น no worry แค่ว่าอย่าขี้เกียจมากเกินไป อย่าขี้เกียจท่องศัพท์ อย่าขี้เกียจออกไปผจญภัย อะไรอย่างเงี้ย อย่าขี้เกียจในการใช้ภาษา มันโตแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณไปอยู่ที่นู่นนะ อืม โอเค ก็ให้เห็นเป็นกรอบคร่าวๆเนาะว่าโอเค การเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องใช้เวลานะ อ่า เป็นสิ่งที่ต้องรู้ว่ามันต้องใช้เวลานะ แล้วก็ อ่า การตั้งเป้าให้ดีว่าคุณอยากจะไปทำอะไรเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน จะได้รู้สึกว่าไม่หวงเหวงเวลาที่ เอ่อไม่รู้ว่าตอนจนถึงตอนเนี้ยทำไปเพื่ออะไร อะไรอย่างนี้นะคะ อืม แล้วก็ถ้าเกิดว่าพูดถึงตัวระบบภาษาญี่ปุ่นเนี่ย มัน อ่ะ อันนี้เธอถือว่าเป็นการให้รับรู้ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเนาะว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่เหมือนกับภาษาไทย มีความคล้ายกับภาษาอังกฤษตรงที่มันมีผันกริยา เพียงแต่ว่าการผันกริยาเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่เรื่องของกริยาสามช่องแบบภาษาอังกฤษ เออว่าง่ายๆคือตัวไวยากรณ์นะคะ มันจะมีเรื่องของการผันพวก connector ต่างๆ อืม ซึ่งถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครที่เริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นมาบ้าง ก็จะเริ่มเจอกำแพงที่ใหญ่ที่สุด อืม คือการผันรูปเตะฟอร์ม อันนี้จะเป็นเรื่องแรกที่ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วนะ แล้วคุณมาถึงเรื่องตัวเตะฟอร์ม แล้วเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า เออ ถ้าเกิดคุณกำลัง stuck อยู่ตรงจุดนี้ อยากจะบอกว่า โอเค ลองอยู่อีกสักพักหนึ่ง ลองตั้งใจฝึกฝน เออ ย้ำๆซ้ำๆในเรื่องการผันเตะฟอร์ม ลองเอาคำศัพท์ใหม่ๆมานั่งผันไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดว่าคุณผ่านไปได้อะค่ะ คุณจะอยู่กับภาษาญี่ปุ่นได้อีกยาวมากๆ เออ เพราะฉะนั้นในเรื่องของอ่าการที่บอกว่าภาษาญี่ปุ่นมันมีเรื่องการผันรูปเป็นการเตือน ออกออกเป็นใบเตือนให้กับพวกเรา เป็นจุดสังเกตนะว่าเราจะไปกับภาษาญี่ปุ่นต่อได้ไหมเนี่ย อยากจะพูดอยู่ในสองกรณีด้วยกัน คือหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณกำลังสนใจเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วบอกว่า โอ้ มันมีผันคำกริยาด้วย แล้วครูกิฟณตรงจุดนี้ครูกิฟบอกว่าการผันเตฟอร์มเนี่ยมันเป็นกำแพงด่านแรก ที่ถ้าเกิดว่าใครผ่านถึงจุดนี้เรา walk out คือคุณ walk out เออคุณจะไปต่อไม่ได้มันซึ่งมันจะมีประชากรอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้เรียนภาษาญี่ปุ่นที่จะ walk out นะเตะฟอร์มนี้ เป็นการคัดกรองประชากรเลยค่ะ ว่าใครจะไปต่อ ถ้าเกิดว่าคุณหยุดนะจุดนี้ คุณรู้สึกว่าคุณไปไม่ไหว โอเค คุณคือประชากร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ อืม ส่วนถ้าเกิดว่าคุณไปต่อได้ คุณจะเป็นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ได้เริ่มเรียนฟังไว้ก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณเจอเตะฟอร์มเมื่อไหร่ให้รับรู้ว่า อ๋อ อันนี้คือบทพิสูจน์ของฉัน แล้วถ้าเกิดว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือ คนที่เรียนไปแล้วและกำลังท้อกับเตะฟอร์มอยู่ตอนนี้กำลังตัดสินใจว่าจะ walk out ดีไหม หรือว่าจะลอง hang on เออ ลองแบบพยายามต่ออย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะบอกว่า ถ้าเกิดยังไม่ได้ท้อแท้เกินเกินไปนะ ลองทำต่อไปก่อน เออ ลองอยู่กับมันนะคะ ถ้าเกิดอยู่ได้คุณไปได้ต่อยาวๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไหว คุณอยากจะ walk out คุณคือประชากร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ walk out ค่ะ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร อืม แต่ก็จะเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังท้อแท้อยู่กับไอ้เจ้าตัวเตะฟอร์มตัวแรกอันเนี้ยนะว่า ถ้าเกิดว่าท้อลองพักสักหน่อยแล้วค่อยลองใหม่ก็ได้ ไม่ต้องรีบ อืม แต่ถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆก็อ่ะก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไหวอ่ะ คุณไปต่อได้ยาวเลยนะ มันเป็นแค่กำแพงอันหนึ่งที่รู้สึกช็อกในตอนแรกว่าเฮ้ยมันผันเตะมันผันรูปยากอย่างนั้นเลยเหรอ อะไรอย่างนี้ อืม ถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่ามันผันกันยากยังไงเนี่ยคะ เดี๋ยวเอาไว้ครูกิฟลองทำ spoil การผันรูปเตะฟอร์มให้ดูให้ให้ดูในช่องก็แล้วกัน อืม ก็ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าต้องการคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับการเรียนภาษาญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการวางแผนอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถอ่าพิมพ์ไว้ในตัวคอมเมนต์ก็ได้นะคะ เผื่อว่าครูกิฟจะเอาไว้เออตอบเป็นคำถาม ถ้าเกิดว่ามันไม่ยาวเกินไปก็จะตอบในคอมเมนต์เลย แต่ถ้าเกิดว่ามันยาวมากๆ อาจจะอัดเป็นคลิปใหม่ ให้คำตอบของเราเออเพราะฉะนั้นตัวช่องนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าได้ฝากคำถามอะไรไว้ หรือว่ามีความรู้สึกสนใจเกี่ยวกับคำถามของคนอื่น ว่าครูกิฟจะตอบยังไง ก็สามารถ subscribe ช่องได้ อืมนะคะ ก็คือติดตามไว้ก่อน เผื่อว่ามีใครคำถามประเด็นอะไรน่าสนใจก็จะได้มาลองฟังมามามาออกความเห็นกันเนาะ เออ ว่าคิดว่ายังไงจะปรับตัวยังไงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ คือตัวกิ๊กตัวครูกิฟเองอ่ะเป็นครูสอนภาษาญี่ปุ่นที่เน้นการวางแผนการเรียนรู้เป็นรายบุคคลอยู่แล้ว เออ คือหมายความว่าคุณมี target อะไรมา มีระยะเวลาเท่าไหร่ ความสามารถเท่าไหร่เนี่ย เรามา เรามาคุยกันได้ เออ เรามาทดสอบกันดู แล้วก็จะช่วยวางแผนให้ว่าจะต้องอ่านหนังสือยังไง แล้วจะต้องเตรียมตัวขนาดขั้นไหน แล้วคุณไหวหรือเปล่า อย่างเงี้ย เป็น เป็น personal trainer นะคะ เออ ก็สามารถคุยกันได้ ก็ดันสำเร็จกันไปหลายคนแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณมีเป้าหมายจริงๆ มันอาจจะยากสำหรับการทำคนเดียว แต่ถ้าเกิดว่ามีโค้ชช่วยเนี่ย มันก็จะช่วยทำได้ดีขึ้น ถ้าเกิดว่าอยากจะปรึกษาส่วนตัวขึ้นมาเนี่ย ครูกิฟจะทิ้งตัว ไลน์ แอด เอาไว้อยู่ที่ตัว อ่า ดีเทล ของตัวคลิปอันนี้ ก็ลองทักมาดูได้ค่ะ เป็นโรงเรียนของครูกิฟเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ เอ่อ ให้คำปรึกษาเนี่ย ครูกิฟแบบเป็นคนช่วยดูอยู่แล้วนะคะ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะ ว่าเออภาษาญี่ปุ่นเนี่ยต้องรู้อะไรบ้างก่อนเรียน ถ้าเกิดสรุปอีกออกมาอีกทีหนึ่งก็คือ หนึ่ง ภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาเอเชีย มันมีระดับของภาษาที่เราจะต้อง concern โอเค อันที่สองก็คือว่าภาษาญี่ปุ่นที่เราเรียนแล้วอยากจะได้ผลลัพธ์เนี่ยต้องใจเย็นก่อนนิดนึง อย่าเพิ่งรีบนะคะ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ว่าผลลัพธ์มันจะออกเมื่อไหร่เนี่ย มาคุยกับครูกิฟก่อนแล้วจะเล่าให้ฟัง เออ ว่าผลลัพธ์ที่คุณต้องการเนี่ยมันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ แล้วคุณไหวไหม ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือว่าเป็น เออเป็นเรื่องของกำแพงที่ยากที่สุดในการกรองคนสำหรับนักเรียนชั้นต้นเนาะ ว่าเออถ้าเกิดว่าคุณเจอการผ่านรูปเตะฟอร์ม ซึ่งมันเป็นการผ่านขั้นแรกที่คนจะ walk out เยอะที่สุดแล้วอะถ้าคุณผ่านไปได้ คุณอยู่ได้อีกนาน โอเค วันนี้เราก็จะจบคลิปกันอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ คิดว่าเป็นคำตอบให้กับเพื่อนหรือให้กับใครได้ ก็แชร์กันได้ แล้วก็ขอฝากช่องอันนี้ไปด้วยนะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ